โอ้ยเหี้ยตัว แสงอะไรวะพี่อู
มาแล้วพี่มาแล้ว
โรงเรียนก็มีนะไอ้โรงพยาบาล
เสร็จกูเอารถไปข้างบนดีกว่า นะจ๊ะ
โรงพยาบาลมีเหรอ
โรงพยาบาล
ก็เมื่อกี้กูทำไมกูไม่เห็นดาเซียว่าดาเซียตรงนี้มีคันหนึ่งพี่
ข้างบนมีนะพี่
ฮะ
ข้างบนมีคนลงประมาณเนี้ย
<laughs>
หายละสัตว์
ผมเห็นมันบินเลยโกดังไปอยู่ ทำไมพี่ไปอ้อมเขาไปเงี้ย
เจ็บ
อยู่ไหนมันอยู่ไหนพี่
เขา
ว่าจะเก่ง
ผมยิงยางมันแตกแล้ว
เฮ้ยมี buggy ข้างหลัง
สวยพี่แฟร์พี่เขา
บ้านนี้ตรงบ้านพักสอง
จะน็อกแล้วพี่
เดี๋ยวไม่ได้ยินคำเลย
สวยพี่เฮ้ยไป
แม่โดนปั๊บอยู่
เฮ้ย
เป็นที่อะไร
พี่อู๋จะได้แถวบ้านพี่มีคนหมดเลย
กูอะไร เอา
เอา
แถวบ้านพี่ไม่มีคน
มักหนึ่ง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 โดนแล้ว
เดี๋ยวแม่
รออะไรพี่ไอ้เหี้ยกะเพราดิครับที่แม่งเลยมีไม่รู้
มักหนึ่งนี่แค่สอง
พี่ได้ไงไม่รู้อยากมาอยู่เนาะ แม่แล้วก็ไปสักเท้าให้เขาอีก
มีดาเซียจอดนะระวังนะ เฮ้ยมีคนกำเนิดมีคนบนบ้านบนบ้านบนบ้าน
บ้านนี้บ้านนี้ เห็นไหม พี่ พี่มีระเบิดไหม ปา ระเบิดอัดแม่งดิ ปาแปะใส่ตัวเองนี่
เมาหลุดเมาหลุดพี่แบร์เมาหลุด
เห็นไหมไม่ใช่เมาส์หลุดพี่จงใจ ดูนะ โดนโอ้ไม่เล็งเลยอ่ะเนี่ย
พี่แฟร์ปาแฟร์ข้างบนหน่อยพี่ ห้องบนพี่แฟร์ ใส่เข้าไปห้องหน้าต่างไม่พี่แฟร์ ลงแล้วลงแล้วข้างล่าง แฟร์ผมติดแฟนพี่
ไปพี่
ผมติดแฟนพี่
พี่ปาเข้าไปชิงติดอีกกันดูทรง
มันอยู่ไหนพี่
ว่าไม่อยู่ใช่
ลงไปเลย
ตรงกระตุยเปล่าพี่
พี่ไม้มองให้ได้อยู่ ตัวเดียวเองไอสัตว์
ตายเลยเหรอ
มันไม่3 3 3
ปั๊มเหรอ
เฮ้ยระเบิดพี่ อ๋อว่านู้นว่านู้น
บ้านนี้มีนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เออบ้านตรงข้ามบ้านตรงข้าม
แล้วผมจะเชื่อพี่เลยผมไม่นำแล้วนะเข้าหลังนะ เฮ้ยบ่ได้เล่นนะบ่ได้เล่นแล้ว
มีเดียหย่อนขึ้นไปได้เลย
เฮ้ย
สองลูกอะ
โอ้ยเฮียจริงๆป่ายเฮียไม่เข้าสักตัว
สวย
มันอยู่ห้องมุมข้างบนน่ะ
ตัวเดียวเราเทรดได้แล้วนะ
มุมนั้นเลยพี่มุมนั้นที่ผมเห็นล่าสุดอะ
ได้ พี่ไม้เข้าไปแล้วรอพี่อ่ะ
พี่แฟนล็อกหน่อยดิ
มีแฟดปะมีแฟดปะ
แฟดเมย์
ขอสักลูก
พี่แฟนล็อกพี่แฟนล็อกบ้านนั้นก็ได้พี่
เฮ้ย
บันไดตัวบันได
พยานของ ห้องน้ำด้วย
บันไดตัวบันไดห้องน้ำบันได
อุ้ย
ไปเข้ามาไปเข้ามา
นี่ไงสัตว์ห้าม
เฮ้ยอ้าวโอ้มีสองตัวข้างบนด้วย
อย่าพัง ไม่คิวไม่คิว
พัง ที่เราระเบิด โอ้ยเหี้ยตัวอ๋อ แสงอะไรวะพี่อู
มาแล้วพี่มาแล้ว
ตายหมด
รีเราโดน
พี่ต้องวิ่งไปชุบพี่แพน
พี่แฟนปั๊มยาเหรอพี่
ทำอะไรอ่ะพี่แพนเนาะ
ไม่ดิปั๊มยาดูยาดูเลือดดิ
อ๋อ พี่แพนไม่ต้องการแล้วพี่ปล่อยเลยปล่อยเลย
มันตายหมดแล้วพี่
ไอ้เหี้ยมีสองคนแต่คือไอ้เหี้ยนั่นนั่งนิ่งเลยอีกตัวหนึ่งอ่ะไม่ได้ยินเสียงตีนเลย มีรถมาทิ่ม
ยังอยู่ที่ตรงบันไดอะ
มีรถมาทิ่มนะ
บ้านเราต้องชุลมุนอยู่วะพี่
นอนบนตรงเนี้ย
นั่งเลยพี่นั่งยาวๆเลยพี่
ไม่มันไปล็อกตัวบันไดอ่ะยิงโดนแล้วเสร็จกลับกลายเป็นไอ้นี่ไง ตัวข้างบน ชั้นสองอ่ะ
ไอ้เฮียโดนไปสองเม็ด อุ้ยพี่แฟร์
เฮ้ย
เฮียเขาโคตรโหดเลย
เออ เจอของจริง
พี่แฟร์ปูสโมกข้างล่างบ้านได้ปะ ปูทิ้งไว้ลูกหนึ่ง
เป็นสูตรอ่ะ
โหดหายแม่งเบิ้ลโคตรโหดเลยอะ ชื่อโคตรโปเลยแต่ ข้างหลังมีนะมาสามอะ
ย้ายไปอยู่มุมนี้เลยพี่บ้านเนี้ย
หาคน แชร์หลบผมเลย
อ๋อ
แชร์
ติดลบแล้วแบบนี้ สบายสบาย เฮ้ยมันอยู่ข้างบนหนึ่งจ้าพี่
ได้อีกวงนึง ไม่ได้ด้วยนะ
พรุ่งนี้มาไหวไหมเนี่ยพี่
อย่าได้อยู่วะ พรุ่งนี้ไม่ได้ทำงาน
แดงเลยนี่หว่า
เห็นหัวแล้วข้างบน จะเลิกเหรอ
ใคร
ไม่ใช่นะ
ใช่พี่ผมเลิก
โอเค
จำได้
ไอ้ที่เนี่ยมันโปรไปด้วย IF เนี่ย ไม่ยิงโคตรโหดเลย
ชื่อ
รูปเข้าเลยไอ้สัตว์เกมด้วย
ชื่อแม่ง ชื่อแม่งไอ้นี่อยู่นะ
2111
21111หมดเลยเหรอ่ะเฮ้ยพี่หัวไปดิ เห็น13เฮ้ย
สัตว์โตเหรอน็อกดิ
เฮ้ย
โหดปะล่ะ โหดปะล่ะดูดิ
เอา ดูเยอะเอ้า ตัวอะไรอ่ะ แล้วพี่กูโลกอุ้ย
โหดปะล่ะ
ตาพี่อูตีนี้ของจริง ไม่ยิงไล่
ที่เดินสายเดินสายเลยพี่โอ้ไอ้พี่แพ้ซ้าย ขวาขวาขวาไม่ใช่ซ้ายพี่
เอ้า
แม่ไม่ตายเจ็บสัตว์
เหี้ย เฮ้ย
เอา
เฮ้ย เอาดิปึ๊ดพี่แพ้ปั๊มยาปั๊มยาตัวเดียวพี่อู
อยู่วันนี้จาตัวท้ายพี่ ไอพี่
มันหน้าปะ
ไม่ขวาพี่ขวาพี่แพ้
ไม่รู้
อยู่นี่
ทีนี้มีของอยู่นะ
เออไม่เหมือนมีของที่หายเลยวะเล่นเหรอ
อยู่ในบ้านเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
ไม่อยู่ข้างนอกพี่
พี่เล่นกับรถได้อยู่ ยิงอะไรเนี่ย
เดินสายแล้วพี่งัดมัน มาแล้ว
อยู่ไปขึ้นรถ เคด้วยมัน อุ้ย
ไม่รู้ด้วยไอ้เหี้ย จุดยังแม่น
รู้ดีเกิน เจอกูยิงดักบ้างดิสัตว์รู้ดี
ขวาแล้วพี่ ไม่บอก
ตรงรถ ตรงรถตรงรถตรงรถ
ไอ้เหี้ยไม่ยิงดักยิ่หายเลยวะพี่
อยู่แฟดแฟด
User entered your channel.
โอ๊ย
โอ้
อย่างชอบเลย
เย็ดแม่
มันไม่มันรอพี่แล้วล่ะ
รอพี่แล้วพี่ วิ่งหนีมาโดนยิงก่อนเนี่ย โอ้ย
เรียบร้อยเข้าหัว
ไอ้สัส อะไร
มาช้าไปพี่
ตีมันด้วยตีกัน
นั่นคือมันเดินใส่เดินใส่อย่างเดียวเลยนะ ไอ้เหี้ย
แม่งโดน
Infinite power.
ไปยันดับเลยครับตัวนึงตัวนึง น็อกเฉย